ตอนนี้ ep ห้า ep สุดท้าย เรากำลังกลับกันนะ รถออกแล้วนะนี่
เรียนกำลังเรียนเรียน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สมุทรสงครามนะ ตอนนี้เราอยู่ราชบุรีนะ โอเคนะทุกคน ตอนนี้กินเบอร์เกอร์อยู่ กินเบอร์เกอร์อยู่นะ โอเคนะทุกคน ตอนนี้เราลืมถ่ายพวกหลับ แต่ว่าตอนนี้เราตื่นแล้ว ถึงสุราษฎร์ธานีแล้วนะ มืดมากเลย โอเคนะทุกคน ตอนนี้ได้ถึงที่เราแล้วนะ เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน โอเคนะ ตอนนี้ถึงบ้านแล้ว โอเค ตอนจะจบแล้วนะ จะไม่มี อี พี ต่อแล้ว เดี๋ยวพาไปชมห้องก่อน จะหมดแล้ว อี พี ห้า นี่ก็จะเป็น อี พี สุดท้ายนะ โอเคนะ ลาก่อนทุกคน บ๊ายบาย